มาเลย
ทอรออัวซอทวด
อ่ะโอเค very good เชิญจ้า
สอรออางอสามไม่โทซ่า
เลิศเชิญจ้าอ่ะใครก่อนมาเร็ว
ทอรอโอมอโซ
ทอรออะไรนะ
ทอรอโอมอโซ
โอเค
สอรออรอสอไม่โทสร้อย
โนซอรอใช่ต้องเป็นตัวอะไรลูก สร้อยต้องเขียนตัวพยัญชนะอะไร พยัญชนะสะกดคำว่าสร้อยใหม่ค่ะ
สอรออรอสอไม่โทสร้อย
โอเคถูกต้องค่ะ good
สอรออสอไม่โทเศร้า
โอเคถูกต้องค่ะ
เก่งมากค่ะ สอรออายอสายไม่โทไส้
ซอโร มันไส้นั้นไม่มีต้องเปลี่ยนเป็นคำอื่นค่ะลูก คำควบกล้ำแท้หรือไม่แท้ก็ได้ค่ะ
สอรออางอสามไม่โทสร้าง
โอเคเยี่ยมค่ะ
กรออาวอว่า
ไม่กล้าเอาใหม่ค่ะ
กรออาวอ
อืม
กอรออะ
รวมเป็น
ระ
กระพระ
ระ
โอเคเอาตัวมือให้ตัวเองค่ะ อ่ะ ก็ยังมีหลายคนที่ต้องไปปรับปรุงนะคะครูบอกเสมอว่าให้น้องผู้ไปฝึกอ่านฝึกเขียนเยอะๆไม่งั้นลูกจะทำไม่ได้ นะคะอ่ะทีนี้คำควบกล้ำมีกี่ชนิดแล้วนะคะ
สอง
ก็คือแท้กับไม่แท้
แผ
มีตัวรอเรือ
ลอลิงวอแหวน
เป็นตัวอะไรคะ
วัว
เป็นตัวควบหรือเป็นพยัญชนะตามนะคะอ่ะทีนี้เราเรียนคำควบกล้ำจบไปแล้วใช่หรือไม่
ใช่
แล้วทีนี้อักษรนำเราก็เรียนจบแล้วแต่ทีนี้ครูจะให้นักเรียนฝึกแยกคำควบกล้ำกับอักษรนำออกจากกันนะคะแต่ครูจะให้นักเรียนเล่นเกมเกมหนึ่ง หย่อนฉันให้ถูกต้องครูจะเขียนคำลงบนกระดานแล้วให้นักเรียนเติมพยัญชนะ ให้ถูกต้องว่ามันเป็นคำไหนโดยมีครูคอย
เขาเรียกคำเหรอ
ใช่ค่ะโดยมีครูคอยใบ้ให้นักเรียนว่าสิ่งนั้นมันเป็นอะไรแน่นอนว่าคำเหล่านั้นจะต้องเป็นอักษรนำไม่ว่าจะเป็นหอนำหรืออนำยอหรืออักษรกลางหรืออักษรสูงนำคำนี้ตำเดียว
ครูแล้วตอนเขียนมีเวลาไหม
ไม่มีค่ะ อ่ะมีทั้งหมดสิบข้อด้วยกันหย่อนฉันให้ถูกช่องก็คือเติมพยัญชนะให้ถูกต้องงงไหมคะ งงไหมคะคำคำพวกนี้คือคำที่เป็นอักษรนำทั้งสิ้นอ่ะลองดูคำแรกก่อน
ไม่
อ่ะข้อที่แปดลองดู
อย่าง
อย่างก็คือให้เติมตัวอะไร
ออ่าง
อ่ะอีกข้อหนึ่งเติมคำไหนดี
เออสสอง
อะไรที่เราไว้กิน
ขนขนม
อ่าขนมงงไหมคะ
ไม่
อ่าไม่นะคะงั้นขอยืมอันนี้หน่อยค่ะ
Oh my god.
อ่ะอันนี้คืออ่ะเดี๋ยวนะหนึ่งเลขที่หนึ่งสองไปทำข้อสามนะลูกสี่น้องทิพนรินทร์ห้าน้องยาหยีหกน้องผู้เจ็ดน้องผิวเก้าน้องอนิษฐาส่วนสิบเดี๋ยวเรามาทำด้วยกันโอเคโอเคเดี๋ยวตะกะแตน
Yeah.
อ่าเลขที่หนึ่งเชิญค่ะ
ตัวเลขที่หนึ่งไม่ไหวแน่นอน
อ่าเป็นคำที่บอกถึงความกลัวเดี๋ยวเฉลยทีเดียวอ่ะเลขที่สองมาค่ะน้องปายเลขที่สามเชิญค่ะ
คุณสาม
เป็นสัตว์สีดำเป็นสัตว์สีดำตัวใหญ่ๆอยู่ในป่าสีดำบางทีมีร่างมีร่างใหญ่ๆอ่ะมีขนเยอะๆมีสีน้ำตาลด้วยอักษรนำ
สีน้ำตาลด้วย แล้ว ไหนวะพี่
ไม่ทราบสิอามา
ไอ้นู้น
สี่ค่ะ
สียาหยี
ผู้มาผู้มา
อ๋ออันนี้คู่คู่คุณคู่
อะไรเป็นอวัยวะ
คู่
ไว้ใช้หายใจ
ไอ้นู้นของคู่ไหมอ่ะ
ไม่ ไม่เป็นไรค่ะเป็นอวัยวะที่เราไว้ใช้หายใจค่ะอะไรไว้ใช้หายใจ
ได้แน่
มีสองรูอยู่บนใบหน้าเธอ
ได้แน่ ได้อยู่ตรงกลาง
อยู่ตรงกลางต้องเติมอะไร
โอ้มีแล้ว
อะไรที่มันอยู่บนอวัยวะอยู่บนหน้าเธอได้ไหมอ่ะน้องยาหยีได้ไหมคะอ่ะมาเติมค่ะ
ไม่อ่า ง่าย เออ จมูก
อ่ะ
อยากรู้
คำนี้ได้ไหม อ่ะพูดกลับกลับไปก่อนอ่ะน้องผิวมา ทุกวันพุธเราจะต้องเดินไปซื้อของ อ่ะธนิฐามา มันเป็น โอเค
ไม่ต้องบอกเลยอ่ะ
ได้ไหมอันนี้ผู้
ได้ หนูได้หนูได้
ไหลออกมามันไหลออกมาตามร่างกายเวลาเราเหนื่อย
หนูได้หนูได้ได้หนูได้หนูได้
มันไหลออกมาตามร่างกายเวลาเราเหนื่อย
เอาได้ ได้แน่นอน
เวลาเธอวิ่งอ่ะมันจะไหลออกมาตามร่างกาย
แล้วร้อนแล้วร้อน
เออ
แล้วเราก็ร้อน มันเหมือนน้ำอ่ะ เหม็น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 
เออเหม็นมาก
แล้วก็หวานหวาน
หวานได้ได้ไหมคะ
เหม็นเหม็น
เค็มเค็มเค็ม
หนูหนูได้
แล้วอันเนี้ย ตอนปหนึ่งเธอต้องไปทำเวร เธอต้องไปทำเวรเขาเรียกว่าอะไร
น้ำเหรอ
เธอต้องไปทำเวรตอนที่เธอเรียนตอนปหนึ่ง
ตอนเด็กอนุบาล
หรือเวลาตอนเที่ยงพี่ชอบไปเล่นฟุตบอลน่ะ พี่เล่นในไหน
ผมดูข้อสามงานแล้วสอง
พี่เล่นตรงไหน
โอ้ไม่เล่นสักครั้งเลย น้ำเล่นสักครั้งเลย
อ่ะตัวตรงหลังตึงหันมาข้างหน้าค่ะ นั่งให้ดีค่ะ อ่ะ ใครได้บ้างข้อเก้า
หนู
อ่ะน้องทิพย์นรินทร์ก่อนมา
หนู
ว่า ไปนั่งค่ะ
เออแค่นี้เลย
อ่ะต่อไปข้อสิบอ่ะลิมเล็บงูก่อนอ่ะลิมเล็บงู มา
ครูบอกว่าทำด้วยกันอ่ะ
โอเคตบมือให้ตัวเองค่ะ คำพวกนี้จากการสังเกตแล้วเป็นคำที่มีอะไรนำคะ
หอน้
ไม่ใช่แค่อนำอย่างเดียวนี่มันยังมีอนำยออยู่ด้วยเขาเรียกว่าอะไรคะ อักอะไร
ำอักษรน
อ่าเป็นคำที่มีอักษรนำอ่ะสะกดพร้อมกันค่ะสามสี่
ำหออะค่ะหอวออาหวา ผักหวา หออะค่ะหอนออุกอหนมขนม อนออูยูไม่เอกอยู่ หอมออีหมี จออะจะ หอมออูกอหมูจะหมู ตออะตะ หอรออาโลลา ตะละ หอมออุกอหลุม อยอางอยาไม่ อย่างหอมอเอือเหนือเอกเหนือสออาสะหอนออางอหนามสนาม
อ่าคำพวกนี้คือคำที่มีอักษรนำนะคะยากไหม
สอนน้ำยา
ไม่ยากนะคะอักษรนำมีกี่ชนิดเอ่ย
สาม
สามชนิดก็คืออนำอนำยอนำยอมีกี่คำคะ
อ ยอ สี
ก็คือคำว่า
ยายูยายา
แล้วก็สุดท้ายคืออักษรกลางหรือสูงนำอักษรอะไร
อา
คำอะไรคะ
เดียว
คำเดียวเป็นคำที่มีกี่พยางค์คะ
เออเออเออ
เป็นคำที่มีกี่พยางค์คะ กี่พยางค์ส่วนใหญ่ กี่พยางค์เอ้ย
สอง
พยางค์แรกออกเสียงอะไร
อสระอา
ออกเสียงกึ่งสระอาส่วนพยางค์ที่สองมีเสียงอะไรผสมอยู่คะ
หอ
หอหีบแต่มีรูปหอหีบปรากฏไหม
ไม่
ไม่นะคะอ่ะทีนี้เมื่อกี้เราอ่านแบบสะกดไปแล้วขอตัวแทนสองคน อ่ะขอคนไม่ซ้ำค่ะที่ไม่ซ้ำกับที่เติมเมื่อกี้
หนู
ขอตัวแทนสองคน
เธอสามเลย
เลือกคำใดก็ได้ในนี้มาแต่งประโยคคนละหนึ่งประโยคโอเคเดินกันแทน
ย่า
อ่ะใครจะเป็นอาสายกมือ ผัดมีแล้วใครอีกน้องผิวเอาไหมลูก อ่ะน้องผิวนะน้องผิวเอานะอ่ะ ประโยคที่หนึ่งเอาคำว่าอะไรมา
เอาคำว่า แต่ว่า วิ่ง
เอาคำว่าตลาดเอาเลยแต่งเลยค่ะ
ตลาด
เขียนเลยเขียนตรงนี้ค่ะลูก
หนูหนู
สาม
ช้าง
ผิวอย่าบัง ไป
ไป ฮะ
อ่าแป๊บหนึ่งรอเพื่อนก่อนน้อง
ฉันไปซื้อ ฉันไปซื้อ ขนมจากตลาด จากเอาไปเลยที่อ๋อที่ตลาด ตลาด เล็กเกินนะกู โอ้ยใหญ่อะ
ฉันไปซื้อขนมที่ตลาด
อ่าอ่านให้เพื่อนฟังค่ะ
ฉันไปซื้อขนมที่ตลาด
อ่าฉันไปซื้อขนมที่ตลาดอ่าน้องผู้ไอ้น้องผิว
จมูกฉันแหงบ
ค่ะ
เอา ฉันเป็นเก่ง
นั่งให้ดีน้องน้องน้องอันดานั่งให้ดีค่ะ
ไป
น้องอีดาโง่เมื่อกี้เหรอเนี่ย
น้องอันดาน้องคณิษฐานั่งให้ดีค่ะ
น้องหนูแตงโม
เสียใจ
ขนม
ฉันไปซื้
อ้าวหนูเลยอ่ะ
อ่ะ
พี่ดันคะ
อ่านให้เพื่อนฟังค่ะ
ฉันไปซื้อขนม
อ่ะฉันไปซื้อ ขนมนะคะตบมือให้น้องผิวกับน้องนี้หน่อย อ่ะ อันนี้คือคำที่มีอักษรนำเนาะอ่านหนังสือไปที่
การ
การ
การอะไร
การตั้งคำถามและ
ตอบคำถาม
การตั้งคำถามและตอบคำถามค่ะ อ่ะตบมือหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้งหนึ่งครั้งสองครั้ง ตัวตรง นั่งให้ตรงค่ะหันหน้ามาหาครู
โอ้มันเต็มโต๊ะเลย
อ่ะการตั้งคำถามและตอบคำถามแน่นอนว่าถ้ามีการตั้งคำถามก็จะแสดงว่าต้องมีคนตอบคำถามใช่หรือไม่
ใช่
อ่านะคะ ดังนั้นเนี่ย การตั้งคำถามเนี่ยเราจะต้องฝึก เพราะว่าถ้าเราตั้งคำถามตรงประเด็นในสิ่งที่เราอยากรู้เราก็จะได้คำตอบในสิ่งที่เราอยากรู้ อันนี้คือ สรุปแล้วทำไมเราต้องตั้งคำถามและตอบคำถามก็เพื่อเป็นการสรุปในเรื่องที่เราเนี่ยอ่านมาหรือดูมาหรือฟังมา ถ้าสามารถตอบคำถามที่เขาตั้งได้แสดงว่าเราเนี่ยรู้เรื่องสามารถจับใจความเรื่องที่เราไปดูหรือฟังหรืออ่านมาได้นะคะอ่ะทีนี้
ด้วย
เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนทำกิจกรรมนักเรียนจำเรื่องครอบครัวหมีได้ไหม
จำได้
อ่ะหมีมันเป็นยังไงมันตกลงไปในไหนไอ้กวางตกลงไปในไหน
ลุงใหญ่
ลู ก
หลุมใหญ่เนาะทีนี้ใครไปช่วย
มี
มี
ครอบครัวของหมี
มีน้อย
อ่ะทีนี้เปิดกลับไปที่หน้าครอบครัวของหมีค่ะ
นี่ไงถึงแล้ว
หน้าที่หกสิบหก
มีกระรอกด้วย มีกระต่ายด้วย มีนกมีนกด้วย
มี ไม่ต้องไหวเลย
มีนก
เอาแจกน้องผิว
แล้วก็มีช้างด้วย
ไหน
มีหมูด้วย
โอเคค่ะ
เมนู เมนู
ฮะ
เมนู ภาษาเนี่ย
สาม สาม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 สิบเอ็ด
ได้แล้วเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยค่ะ
โอ้หนูว่าแล้ว แทงขาหนูเนี่ย
เอาไปทิ้ง
ของใครหมิวที่ไม่น่ารัก ชื่อชื่อ ผู้จะเขียนมาหมด
เขียนด้านล่างค่ะลูก
เรา
ได้แล้วเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยค่ะ
ตอนที่ไปเก็บขยะเจอตะปูด้วย
ที่ไหนคะเมื่อเช้า
ตรงนี้ เจอตะปู
เห็นไหมที่คุณครูบอกว่าให้นักเรียนใส่รองเท้าเราไม่รู้ว่าจะเจอของมีคมตอนไหนถ้าเราไม่ใส่รองเท้ามาก็
ไม่ชอบเก็บตะปูทิ้ง ไม่แต่ว่าอันนั้นเนี่ย
อาเขียนชื่อน้องลา
สาม
อ่าฟัง อ่านคำชี้แจงพร้อมกันสามสี่
ครูให้นักเรียนจำแนกและเขียนคำควบกล้ำและอักษรนำจาก
วรรณกรรม
วรรณกรรม
น่าอ่าน
น่าอ่านเรื่องครอบครัวของหมีน้อย
ครอบครัวของหมีน้อยเราอ่านมาแล้วใช่หรือไม่
ได้
อ่ะทีนี้คำควบกล้ำอยู่ช่องซ้ายมือสุด คำที่มีอักษรนำอยู่ช่องขวามือสุดอักษรนำห้าคำควบกล้ำ
ก็แท้ไม่แท้ก็ได้เหรอ
ห้าคำคำควบกล้ำจะแท้หรือไม่แท้ก็ได้ แต่ต้องไม่ซ้ำกับคำที่เราเขียนนะ
ดูเลย
ส่วนอักษรนำ เป็นอนำยอก็ได้หอนำก็ได้หรือจะเป็น อักษรสูงหรืออักษรกลางนำต่ำเดี่ยวก็ได้อย่างละห้าคำโดยให้นักเรียนหามาจากเรื่องครอบครัวของหมีน้อยตั้งแต่หน้าหกสิบหกถึงหกสิบแปดงงไหมคะ
ไม่งง
งงไหมลูก ไม่งงอ่ะพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วครูจับเวลาให้เวลาแค่สิบนาที สิบเอ็ด ยี่สิบสามหมดเวลา เริ่ม
ถ้าแท้ไม่แท้ก็
ได้หมดเลยแท้ไม่แท้ได้หมดเลยแต่ต้องเป็นคำควบกล้ำ และต้องเป็นคำที่อยู่ในนี้ไม่เป็นไรค่ะเขียนได้เลยไม่เป็นไร ต้องเป็นคำที่อยู่ในเรื่องเรื่องหมีน้อยนะคะ ไม่ไม่เอาคำที่อยู่นอกเหนือลูกไม่ต้องหันไปทางขวาเพราะว่าครูให้หาจากเรื่องที่ ให้ลูกอ่านเพราะเราอ่านมาแล้ว คำควบกล้ำชี้ไปทีละบรรทัดเทคนิคคือดูทีละหน้าแล้วก็ดูไปทีละบรรทัดเรื่องครอบครัวหมีน้อยมีแค่สามหน้าเท่านั้นเขียนให้ครบไม่เป็นไรค่ะ ค่ะเขียนให้ติดกันเลย ใครเสร็จก่อนเพื่อนและถูกต้องครูเลี้ยงไอติม
ตรงนี้เราทำอะไร
ไม่เป็นไรค่ะเขียนต่อได้เลยค่ะ นี่ไงคำที่หนึ่งคำที่สองสามสี่ห้า ไม่ต้องเขียนค่ะแค่เขียนตัวนี้ก็พอ คำควบกล้ำ ครูให้เขียนคำควบกล้ำ คำควบกล้ำมีตัวอะไรเป็นตัวควบ คำควบกล้ำมีตัวอะไรเป็นตัวควบบ้างคะ
รอเรือ รอลิง
อ่ารอเรือลอลิงวอแหวน ไหนคำควบกล้ำเขียนลงไปเจอแล้วยัง เขียนอย่าลังเล คำควบกล้ำ ตัวควบนี่มันต้องเป็นพยัญชนะลำดับที่เท่าไหร่คะ
สอง
สอง โรงเรียนแบบนี้ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เพราะมันเป็นพยัญชนะต้นใช่ไหมคะ ระวังเพื่อนลอกนะ อักษรนำหอนำก็ได้ อนำก็ได้ ส่วนคำควบกล้ำบอกแล้วว่ามีลอลิงรอเรือ วอแหวนเป็นตัวควบ ไหนคำควบกล้ำชี้ แล้วนี่คำนี้อ่านว่าอะไร สะกดค่ะ และแล้วใช่ตัวควบไหม และนี่ลอลิงนี่มันเป็นพยัญชนะต้นหรือเป็นพยัญชนะตาม ต้นหรือตาม แล้วไหนพยัญชนะต้นอ่ะ พยัญชนะต้นคือตัวอะไร มีไหม มีไหมคะ มีไหมคะ แล้วมันใช่คำควบกล้ำไหม ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่หรือไม่ใช่สรุป และเป็นคำควบกล้ำไหม และเป็นคำควบกล้ำไหม เป็นไม่เป็น ครูบอกว่าคำควบกล้ำรอเรือ ลอลิงวอแหวนจะต้องเป็นพยัญชนะลำดับที่เท่าไหร่คะ
สอง
แล้วนี่เป็นพยัญชนะลำดับที่เท่าไหร่ เป็นพยัญชนะลำดับที่เท่าไหร่ เป็นพยัญชนะลำดับที่เท่าไหร่ แล้วมีพยัญชนะอื่นอีกไหมคะ มีอีกไหมคำนี้ มีอีกไหม มีอีกไหม มีอีกไหมคะ แล้วพยัญชนะอะไรและ อ่ะ โอเค ถูกต้องหมดเลย
แล้ว
โอเค ถูกต้องเหมือนกัน
ผู้สอนได้ไหม
ได้ค่ะ
อะไรแล้ว
ดูไปทีละหน้านี่ลูกชี้ไปทีละ
ข้อสาม
ไป
ข้อสามมันเป็นคู่ กูยังไม่เห็นเลยเหรอ
เอามีคำว่าอะไรอีก
ดูดูไปทีละตัวคำควบกล้ำคือมีรถแล้วก็มีวอแหวน หมี หมีคือมีมีหอหีบไหม
เออควายควาย
มี มีไหม บอกมีอ่ะ
เอาคำควบกล้ำก่อน
อันนี้ก็หมี ใหญ่
ไม่ ให้เขาดูไปด้วยตัวเอง ไม่ต้องบอก อ่ะบอกคำนี้ที่อ่านว่าอะไร แล้วมีคำควบกล้ำไหม มันออกเสียงตัวแค่ตัวรอเรือเพียงตัวเดียวไหม ใช่ไหม แล้วมันเป็นไหมคะ รอเรือเป็นพยัญชนะต้นหรือตามคำนี้ รอเรือตัวนี้เป็นพยัญชนะต้นหรือตามคะ ต้น แสดงว่าเป็นคำควบกล้ำไหม เป็นไหมคะ อ่ารอเรือต้องอยู่ต้นหรือตามคะ ตามเนาะแสดงว่าคำนี้ใช่หรือไม่
ไม่ใช่
อ่าเลย
อันนี้ก่อน อันไหน
ยังลบลูก
ไปเสร็จ
เขียนแค่รูปกวางก็พอตัวน้อยไม่ต้องเขียนมา ตกลงไปในนี่ก็เหมือนกันมีไหม ลบให้สะอาดค่ะ
ฉัน
เอค่ะถูกต้องหมดเลย
ฉันชาย
ฉันชายซื้อขนม
ฉันชายชื่อ
สามคนนั้น
ฉัน
กลับมานั่งที่ ช่วยดูเพื่อน อันดาไป อ่าต่อไปมีคำว่าอะไรอีกเปิดตั้งแต่หน้าแรกลูกดูไปทีละบรรทัดสิคะ
ไม่ไปอยู่
อันนี้
วาง
อา
ไม่ยุ
เอาคำควบกล้ำก่อนนะ เจ แล้วยัง ในย่อหน้านี้มีอยู่หนึ่งคำ คำว่าอะไร ที่มีรอเรือเป็นตัวควบหรือลอลิงหรือวอแหวนเป็นตัวควบเป็นพยัญชนะตามเป็นพยัญชนะที่อยู่ลำดับที่สอง ไหน
นี่ไงหอหอหีบใช่ปะ มีอักษรนำข้อคอคอนำเหมือนที่เรา
อยู่ไหน
ไม่เห็นเลย
หาให้เจออยู่ในย่อหน้านี้
แล้ว ครูของน้องปายมาแล้ว
เจอแล้วยัง อยู่ในย่อหน้านี้หามาหนึ่งคำเร็ว โอเค คำควบกล้ำลูกคำควบกล้ำก่อนเอาคำควบกล้ำก่อน คำว่าหมีเนี่ยต้องเป็นคำอะไรคะ หมีต้องเป็นคำอะไร มันมีอะไรนำนี่ อ๋ออะไร ต้องเป็นคำที่มีอะไร ต้องอยู่คำควบกล้ำหรือคำนี้ ค่ะ แล้วก็เขียนลงไป แค่นั้นพอแค่นั้นพอแล้วยางลบอยู่ไหนหมด เอาหาคำควบกล้ำให้เจอในหน้านี้
ดูดี
เออ เขียนลงไปสิ